อย่างการเป็นตำรวจเนี่ย
เออ
มีมีมีผล ยังไงบ้างกับ
ใช่คือ
ก็จริง
หน้าที่การงาน
คือเราดูแล้วเหมือนกับ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ
มีความกล้าหาญมากในการที่แบบเหมือน
ครับ
ใช่
เป็นตำรวจแล้วก็
แล้วเมื่อวานใส่เครื่องแบบไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็แสดงออกอ่ะคือ
ออก ครับ
คือในที่ทำงานไม่ได้มีใครติงอะไรใด
ครับ
ๆ เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ ก็อาจจะมีมีบ้างที่เขาแบบว่าอาจจะแบบคือถ้าพูดถึงว่าคนประเภทแบบว่าเขาอาจจะแบบว่าอ่าเป็นคนที่อยู่ในเจนที่เป็น
ผู้ใหญ่
รุ่นเก่า
<laughs> ผู้ใหญ่อ่า
<chuckles> ผู้ใหญ่
อา
อาจจะมองว่าเออมันไม่เหมาะสมมัน
<chuckles>
อืม
ดูแบบนู่นแบบนี้มันไม่เหมาะสมไหมอะไรเงี้ย
อ่า
จริงๆผมก็ตอนที่อยู่ทำทำงานเป็นสายตรวจมาก่อนเนี่ยการที่จับผู้ร้ายผมก็ใช้กำลังเต็มที่ถ้าเป็นผู้ร้ายก็เป็นขโมยเป็นคนที่เป็นติดยาเสพติด อะไรพวกนี้ที่บอกผมฟัดเหวี่ยงมากแบบ
อืม อืม
คือได้เต็มที่
อืม
คือไม่ได้เอาความผมคิดเสมอว่าเราไม่ได้เอาความอ่อนแอหรือเอาความอ่อนไหวเนี่ย
อืม
ไปใช้ในการทำงาน
อืม
อืม
อืมเราเอาใช้สมองใช้สติปัญญาของเราเนี่ยว่าจะทำยังไงจะจับผู้ร้ายยังไงจะ
อืม
อืม
ตามวิธีการไหนที่มันได้ผลดีสุดแล้วเราปลอดภัยที่สุดเขาปลอดภัยด้วยเราปลอดภัยด้วย
อืม
เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมคิดมาตลอดแล้วก็ระวังตัวตลอดไม่
อืม
อืม
ประมาทการใช้ชีวิต
อืม
พอจากที่ได้เป็นสายตรวจมาก็อ่ามาอยู่ที่ฝ่ายอำนวยการขอย้ายฝ่ายอำนวยการ
เพราะว่า
เพราะว่าอ่าอุบัติเหตุครับแขนแขนใช้ดามเหล็กก็ถ้าปฏิบัติหน้าที่ต่อมัน
อ๋อ
อ๋อ
จะเป็นอุปสรรคในการทำงานก็เลยขอย้ายมาเป็นฝ่ายอำนวยการที่เป็นเอกสาร
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ครับ
อ๋อ อ๋อ
มีช็อตหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะ กระโดดตามผู้ผู้ผู้ต้องหา
กระโดดผู้ต้องหาไปเลย ครับ
โทรศัพท์นี่พัง
ทางเลย
อ
ครับด้วยความที่ว่าคือเราเป็นเด็กคือถ้าว่าไฟแรงอะนะแบบ
ืม
อืม
คือแบบ <laughs> เต็มที่อ่ะ
อืม
คือแบบตัวใหญ่ๆก็กระโดดเกาะผมเคยกระโดดเกาะหลังเขาพาผมไปไปด้วยเลยนะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าบางทีคนที่เขามีมีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องหนีเลยคือการโดดลงน้ำ
อืม
เพราะว่ามันละลาย
อ๋อ
นั่นคือวิธีการหนีของคนที่มียาเสพติดในตัวเขาจะต้องวิ่งหาคลองก่อนเลยทำไงได้ให้โดดลงคลองไปก่อนแล้วก็จะยอมมอบตัวทีหลัง
ค่ะ อืม
อืม
อ่าเพราะว่าอะไรมันมันไม่มีแล้วอ่ะ
อ่า มันละลายไปแล้ว
ใช่ อ่าพอพอมาตรวจสารเสพติดมันก็ไม่มีเพราะเขาเป็นผู้ขาย
อ่าอ่า
อืม
มันก็จะว่าสบาย
อ่า
โอ้โฮ นี่บู๊มากเหมือนกันนะครับ
เออ
ใช่ใช่ครับ
ใช่เนี่ยคือกลเม็ดของเขาเลย
ที่เขาเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนที่อยู่สายตรวจ
จุดนี้เลยไหมที่เราประทับใจ
ตอน
ความบู๊หรือเปล่า?
ตอนนั้นคือคบกันยัง
ยังครับยัง
อ๋อ ยัง
ยังแค่
อ๋อ
คือรู้จักกันแล้วแต่ว่า
ครับ
ความสัมพันธ์ก็คือเพื่อน
เพื่อนอยู่
อืมยังไม่ตกลง
ครับ
ยังไม่
ใช่
ใช่
ใจอ่อนอืม
ยังไม่โต
ใช่ครับ
อืม แต่เห็นความบู๊ของเขา
อืม
แล้วก็ เอ่อ ในที่ทำงานเนี่ย มารู้ตอนไหนว่าเรา
ก็
เป็นแบบนี้
คือตอนคบคุณเจนเพราะว่าผมผมอ่าเดินไปไหนไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยผมจะจับมือเขา
อืม
เขาชอบ
ตลอดใช่จับมือกันตลอดแสดงความรักกันตลอดเขาเลยถามว่าผู้ใหญ่บางคนเขาก็ถามสงสัยว่าเอ๊ะแบบเนี้ยเขาเรียกความรักเหรอยังไงที่ผู้ชายผู้ชายรักกันได้เหรอ
อืม อ
อืม
เฮ้ยมันเป็นยังไงไม่เคยรู้แล้วเขาเรียกอะไรอ่ะเออ
ืมเออเออ
อืม
เออ
แล้วมันมีแบบเพศไหนมั่งเออเนี่ยผมก็อธิบายเข้าไปว่าอ๋อผมก็คือเป็นผู้ชายผู้ชายรักกันผมก็บอกว่าการความรักเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เพศหญิงเพศชายบางทีผู้หญิงชอบผู้หญิงก็มีผู้ชายชอบผู้ชายก็มีผมจะบอกเสมอว่าความรักมันเกิดได้กับทุกเพศเพราะว่า
เออ เออ อืม อืม
เรารักเหมือนเรารักพ่อรักแม่รักลูกมันก็คือความรักทั้งหมดความรักมันมีแค่เราเรียนกับไก่ไม่ได้แยกว่าอันนี้รักกับเพศหญิงอันนี้รักกับเพศชายแต่ความรักมันคือมันครอบคลุมทั้งหมดไปในเหมือนเราอยู่ในโลกนี้
อืม
ครับ
อืม
อืม อืม คือจริง ๆ แล้วคือเขาก็โชคดีนะ เพราะว่าครอบครัวก็เข้าใจ
ครับเข้าใจ
เอ่อ ไม่ยาก แล้วก็ที่ทำงานก็
พอเข้าใจ
เหมือนเจ้านายก็เข้าใจเออ
เข้าใจครับ
คือ แต่ว่าบางคนก็แบบอุปสรรคเยอะเนอะครู
ครับเอา
จะต่างจากยุคพวกเรา
คือ
เออ ใช่
อ่า
นะ
จะถามยกครู
ค่ะ
ครูท่าน
เออ
แต่ต้องดูครูได้
ใช่
ไม่
เลยครับผมบอก
<chuckles> ขออนุญาต
คือยุคที่มาลีนนท์ยังอยู่ถนนเพชรบุรี
<chuckles> โอ๊ย
<laughs>
ถึงว่าอนา
คือ
อาคารวานิช
คือเหมือนกับว่าตอนเนี้ยอย่างเมื่อวานพอเราไปไล่ๆดูเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีอย่างคู่รักบางท่านน่ะก็ยังพูดยังให้กำลังใจกับบางท่านที่แบบอาจจะมีเอ่อจิตใจแบบเนี้ยเรารู้แต่ว่าอาจจะยังไม่กล้าเปิด
ใช่
ใช่ครับมีมีหลายคู่
อืม
จริงๆมีค่ะมี
ค่ะ
ใช่
คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาวันนี้สังคมเปิดเนาะแต่
อ่า
ครับ
ว่าตอนที่เป็นสสเนี่ย ท่านก็ยังได้ยินเรื่องที่แบบว่า คุณแม่ไม่ให้คบเนาะแล้วก็ทำให้ลูกชายไม่สามารถคบกับ
อ่า
ผู้ชายที่เขารักได้
ค่ะ
อืม
นะแล้วก็ฆ่าตัวตาย
ครับ
เออนั่นแหละอืม
หรือแบบว่า มันก็ยังมีอยู่ไหมกับการที่ ชอบเพศเดียวกันแต่บังคับให้แต่งงานกับต่างเพศ
อืม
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 มีอยู่ไหมมีอยู่
ผมมีมีครับมีผมก็มีเพื่อนที่เป็นแบบนี้เยอะ
ค่ะ
แล้วคนที่ที่เป็นแล้วก็ไม่กล้าเปิดตัวเองโดยที่ว่าตัวเองเป็นตำรวจเหมือนกัน
อืม อืม
เออ
อืม
เขาเขาบอกว่าเขาห่วงเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนรอบข้าง
ครับ
อืม
อ่าเขาบอกว่ากลัวเปิดตัวมาแล้วเพื่อนจะไม่คบ
อ่า
อืม
อืม
อืมเพื่อนในในฝูงเขาจะไม่คบเฮ้ยเขาอาจจะล้อเขาจะนี่กลายเป็นกลัวผมก็บอกว่าไม่ต้องกลัวคือเหมือนเราเนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกพอผมอยู่ผมก็ในในเพื่อนในคลาสเดียวกัน
อืม อืมอืม
พอผมบอกว่าผมเป็นนะผมก็ออกโอเพนเปิดเขาก็อ๋อยินดีเขาก็ไม่มีใครว่าจะมาแขวะเราเล่นไม่มีนะเขาก็รับได้เขาก็ยังเปิดก็จะไปมาหาสู่กัน
อืม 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 อืมอืม
ยังคบสมาสมาคมเหมือนเดิม
อืม
คือบางทีเราอาจจะคิดคนของเราอาจจะคิด ในในส่วนนี้มากเกินไป
อืม
ครับ
คือจนปิดกั้นตัวเองไว้โดยที่ว่าไม่ไม่ ไม่ยอมเปิด ลองลองลองเปิดใจตัวเองออกมา
ครับ
อืม
ก็ยังเก็บอยู่ใน ความที่ว่าเหมือนกับมันเก็บกดตัวเองทำให้ตัวเองไม่มีความสุข
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทลายกำแพงความรู้สึกนั้น
อืม อา
อะไรทำให้เรากล้าพูดออกมาว่าผมเป็นนะผมรัก
อา
คุณเจนนะอะไรเงี้ยอะไรคือจุด
ก็คือความรักเลยเพราะเราอยากจะใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งโดยที่ว่าไม่ต้องแอบแอบซ่อนๆกันนะครับ
อืม
อ
ครับ
ผมต้องการแค่ตรงนั้นเลยแล้วผมก็ชอบเขาตรงนี้ด้วย
ืม อืม อืม
อืม
ครับนั่นคือแบบว่าอยากจะบอกว่ามาสามารถเดินไปไหนได้ด้วยกันได้สิ่งสำคัญคือดูแลเขาได้เดินบอกรักกันเมื่อไหร่ก็ได้กิน
ครับ
อืม
ข้าวเดิน เดินห้างกินข้าวป้อนข้าวกันเนี้ย
อืม
ฟีล
อืม
อืม
เหมือนกับคนคู่รักทั่วไปที่เขาทำกันนั่นแหละคือสิ่งที่ผมปรารถนาบอกว่า
อืมอืม
สักสักครั้งหนึ่งที่อยากจะมีแบบนี้แล้วจนได้มาเจอเขาเขาก็เลยว่า
อืม
มี
มันมันใช่ตรงเนี้ยใช่สุดเลย
มีโมเมนต์ไหนที่ทั้งคู่รู้สึกว่าโล่งที่สุดบ้าง
อืม
หรือว่าเมื่อวานนี้โล่งที่สุดแล้ว
เมื่อวานโล่งสุดแล้วครับ
เมื่อวานครับ
อืม
ว่า
เป็นแบบที่รู้สึกครับ
มันมันถึงว่ามันอ้าวมันมีกฎหมายรองรับแล้วเนี่ยคือแบบอย่างถ้าเป็นเรื่องของแบบในงานก็แบบเอากฎหมายมันรองรับแล้วก็
ครับ
อืม
ไม่มีใครทำแบบว่ามามาพูดในเรื่องของเอ้ยมันไม่สมควรอีกแล้วเพราะว่าในเมื่อกฎหมายรองรับพวกเราแล้ว
ครับ
ก็
อืม
อย่างอื่นๆมันก็ไม่มี
อืม
อืม
ครับ
คืออาจจะไม่จำเป็นต้องแคร์อะไรแล้วเออเพราะว่ามีกฎหมายแล้วอืม
ต้องแค่แล้วใช่ครับเพราะว่าเราก็ ใช่ครับเราก็ทำแค่ทำหน้าที่เราการงานเราไม่เสียพอ
อืม
สิ่งที่ว่าสิ่งสำคัญคือเราจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยหนึ่งเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ครับ
อืม
ครับแล้วก็งานที่เราทำไม่ให้เสีย
อืม
อืม
ครับแค่นั้นตั้งใจจะทำงานในสิ่งที่ได้รับมอบหมายมาแค่นั้นแหละครับมันเป็นเกราะป้องกันว่าเราทำงานอยู่ที่ทำงานก็ทำงานเต็มที่ตามความสามารถ
อืม
ครับ
ผู้บังคับบัญชาให้ทำอะไรแล้วก็ทำตามความสามารถ
อืม อืม
อืม
มันเป็นว่าทำให้องค์กรเราเขารักเราว่าเออเนี่ยทำงานนะไม่เคย
อืมคือไม่ได้กระทบ
เออ
กับเรื่องการทำงาน
ใช่ไม่ได้กระทบ ครับ